ลักชูสุดๆ เมื่อ อาดิดาส Golf นำโดยคุณนิสารัตน์ ฉายมงคลชัย ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายธุรกิจ อาดิดาส Golf บริษัท อาดิดาส ประเทศไทยจำกัด ฉลองความสำเร็จ Originals Golf คอลเลกชันเสื้อผ้าสุดคลาสสิก ลุคพรีเมียมของแบรนด์ ด้วยการเชิญเหล่าเซเลบคนดัง อาทิ แพนเค้กเขมนิจ โทมัส ทีทัศน์ แบงค์ทิติ เต๋าเศรษฐพงศ์ และมายณภัสสิ ร่วมงาน Private Celebration Marking the Launch of Original Golf Fall Winter 2025 พร้อมแสดงแฟชั่นโชว์สุดอลังการเปิดตัวดรอปใหม่ ชูความคลาสสิกและไฮแฟชั่น ลุกตลาดนักกอล์ฟไทยอย่างต่อเนื่อง นักกอล์ฟสามารถพบกับคอลเลคชัน Original Golf Collection ใหม่ได้แล้ววันนี้ ที่ Adidas Brand Center ชั้น 3 Central World Adidas Golf Flagship Store ชั้น 2 ธานิยะ Shopping Center และ www.adidas.co.th/th/originalgolf เท่านั้น
Adidas Golf อะค่ะ เราจัดงานวันนี้เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าการแต่งกายอะค่ะเป็นเรื่องที่สนุก แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องแต่งตัวเพื่อที่จะไปออกรอบอย่างเดียว ถ้าสังเกตคอลเลกชันในวันนี้นะคะ ที่เราเรียกว่า Original Golf เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยสีสัน เต็มไปด้วยความสนุกนะคะ ซึ่งจริงๆลุคอย่างที่เราแต่งอยู่เนี่ยออกรอบได้ เพราะว่าสินค้าหรือว่าเทคโนโลยีที่ใส่อยู่เนี่ยเหมาะกับการไปเล่นกอล์ฟอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็สามารถแต่งตัวแบบ Airport Look ใช่ไหมคะ หรือว่าเราไปเดินทางเราเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถแต่งตัวในลักษณะนี้ได้ อยากให้กีฬากอล์ฟใกล้กับแฟชั่นมากขึ้นต้องพูดอย่างนี้ค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลของการมีกิจกรรมในวันนี้ค่ะ อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราสี่คนไปเดินทั่วไป สมมติว่าไปเดินในห้างไปอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้รู้สึกด้วยซ้ำว่าแบบเอ้นี่คือชุดกอล์ฟถูกไหมคะ
อืม
เราก็แบบเฮ้ยดูสีสิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เก๋ๆสดใสค่ะ
อันนั้นก็คือเหตุผลด้วยที่เราอยากโชว์ออกมาให้เห็นว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบหูยแบบซีเรียสอย่างเดียว แต่ว่าให้ทุกท่านมีความสนุกในการแต่งตัวคอลเลคชันวันนี้เป็นคอลเลคชันที่เราเรียกว่า Fall Winter 25 ค่ะ ก็คือเราอ่ะมีเปิดตัวไปแล้วตอน Spring Summer ชุดหนึ่งนะคะ แล้ว Fall Winter เนี่ยมันเหมือนเป็นภาพต่อ ก็คือจะมีเรื่องของสีที่จะเป็นโทนอุ่นนิดนึง เป็นโทนสำหรับช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวนะคะ แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์ก็คือให้มีสีสันที่รู้สึกว่าแบบเรา mix and match ได้แล้วก็เป็นคอลเลกชันที่ถ้าสังเกตเนี่ย
อืม
จริงๆ สีเยอะนะ เห็นไหมคะ สีเยอะเลยแต่ว่าเป็นสีที่พอรวมกันโอ้ย
เข้าจัง
เข้าเจ้า
อืม
ซะอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขียวน้ำเงิน ชมพูแดงน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะพอ mix กันแล้วแบบมันสวยมาก มันเป็นคู่สีที่ดีมากในคอลเลกชันนี้
วันนี้ก็จะเป็นแบบโทนที่กำลังมาแรงแพนว่าด้วยสีแดงสีน้ำตาลนะคะหรือว่าชมพู ขาวหรืออะไรเงี้ยค่ะพอมา mix รวมกันแล้วอะค่ะ Adidas เองเขาก็ทำให้มันรู้สึกสนุกสดใสแล้วก็ใส่ได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะบวกกับเนื้อผ้าที่เขาคิดมาแล้วว่ามันเหมาะทั้งเล่นกีฬาได้ แล้วก็อยู่ในไลฟ์สไตล์ในปกติได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณ Adidas ด้วยค่ะที่วันนี้ให้เกียรติมาได้เป็น brand ambassador ของ Original Golf นะคะซึ่งเราเป็นคนรักในกีฬากอล์ฟอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเรายิ่งมีความสุขแล้วก็สนุกในการแต่งตัวไปเล่นกีฬาเยอะมากขึ้นค่ะ
วันนี้ทำไมเลือกสีแดง
วันนี้ต้องถามว่าพี่นักทำไมถึงเลือกสีแดงให้แพนคะ
สีนี้เป็นสีที่เราเรียกว่าในภาษาที่เราทำงานคือ key look
อ๋อ
Key look ก็คือตัวที่เป็นไฮไลท์ของในฝั่งผู้หญิงในซีซั่นนี้ค่ะถ้าเห็นในการ์ดเชิญ
ค่ะ
หรือว่าเห็นในสื่อต่างๆ ที่เราจะใช้ประชาสัมพันธ์เนี่ยก็จะเป็นลุคนี้ค่ะลุคนี้ทั้งตัวเลย
เราต้องมีหลาย ๆ ชุดไง เราต้องมีหลาย ๆ ชุดหลาย ๆ แบบเพื่อที่เราจะได้เลือกได้ว่าจะพรุ่งนี้จะใส่ชุดอะไรโทนไหนดีจะได้ mix and match ได้ถูกต้องรองเท้ามีหลาย ๆ คู่ได้เออเดี๋ยวได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
รองเท้าใส่สบายค่ะจริงๆรองเท้าถ้าเกิดว่าไม่ได้ดูข้างใต้อะจะไม่รู้เลยว่าเป็นรองเท้ากอล์ฟเพราะว่ามันก็คือจะเหมือนรองเท้า
รองเท้ามีเยอะ
original ของ Adidas Original ที่เหมือนทุกๆคนน่ะชอบใส่กันอยู่แล้วที่มีแบบดีไซน์และสีเก๋ๆเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าพลิกดูข้างใต้เนี่ยมันจะเป็นแบบมีปุ่มเพื่อให้เดินแล้วเนี่ยมันยึดเกาะได้เดินบนสนามหญ้าได้เข้าไปแบบซ้อม
ใช่
drive ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้มันใส่ได้จริงๆอเนกประสงค์
ใส่ได้ทั้งวัน
กันลื่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำคัญที่สุดอยู่แล้วครับ
นี่ไม่รู้จ
เพราะว่า ครับเพราะว่าเวลาก่อนที่เราจะเล่นกีฬา
ไม่เอาคืนแล้วนะ
ผมรู้สึกว่าการแต่งตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเห็นแล้วว่าเราเก่งหรือไม่เก่งกีฬานั้นฉะนั้นเนี่ยการแต่งกายเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวแบบ
อันนี้ accessory มีนะ แต่ว่าตีกอล์ฟไม่เป็น
อันนี้ก็ใส่ได้
ใส่ได้
อ่ะต่อเราแบงค์รอบต่อแบงค์รอบต่อ
ครับก็จริงๆแล้วคือสามารถผมงงไปหมดเลย คือจริงๆแล้วเราสามารถแบบ match look ให้เป็นแบบว่าไลฟ์สไตล์ก็ได้ เพราะอย่างเช่น อันเนี้ยคือจริงๆแล้วเราสามารถใส่ไปตีกอล์ฟก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเทคโนโลยีของทาง Adidas ที่สามารถระบายอากาศระบายเหงื่อได้อย่างดีด้วย ก็คือสามารถใส่ตีกอล์ฟเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกไปกินข้าวไปทำอะไรที่ห้างต่อก็ได้ โดยที่เขาไม่ได้มองว่าเอ้ยใส่ชุดกอล์ฟออกไปทำอะไรข้างนอกนะอะไรประมาณนี้
ครับผมก็สำหรับแบรนด์แบบ Adidas Golf Originals นี่คือแบบเป็นแบรนด์ที่แบบ trendy มาก ๆ แล้วก็แบบนำดีไซน์เก่าๆแบบเป็นดีไซน์วินเทจมาทำให้ปรับลุคปรับสีให้เป็น trendy มากขึ้นครับ ซึ่งช่วงนี้ครับรู้สึกว่าสี pink red แล้วก็ brown เนี่ยมามาก ๆ เลยนะครับในต่างประเทศ แล้วแบบรู้สึกว่าโอ้โหแบบ Adidas แบบได้เอาเทรนด์แบบนี้เข้ามานี่คือแบบรับรองเลยว่าคุ้มแน่นอนครับก็อย่าลืมไปซื้อกันเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวของจะหมดก่อน
เออจริง
นี่ใส่ขึ้นโชว์คอนเสิร์ตก็ได้นะ
นั่นแน่
จะมีคอนเสิร์ตเหรอ
เสิร์ฟมาก
ใช่เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตจะได้แบบเนาะ
ใช่แล้วครับผมเดี๋ยวจะมีครับ
เก๋มาก
ฝากให้ทุกท่านลองไปเลือกชมเลือกดูคือจริงๆ แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นนักกอล์ฟก็ได้นะคะ ถ้าชอบในลุคแบบนี้เนี่ยเราสามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันได้เลย เราเอาไปในเปลี่ยนปรับลุคเรา คือมันเป็น sporty เนาะแต่ว่าก็ยังให้ความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ในไลฟ์สไตล์ของเราได้ค่ะ ฝาก Original Golf ไว้กับทุกท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ